วันนี้เรามาที่บ้านสวนนะคะลำลูกกาคลอง11นะ
แม่เข้าไปดูแต่หน้ามันฟินมากเลยเก่า
เนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาชมบ้านสวนข้างหลังนี้เลยนะและที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นี่คือหน้าบ้านนี่หน้าบ้านแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะรู้จักต้นไม้ได้มากน้อยแค่ไหนนะต้นแรกอันนี้รู้เลย ต้นดอกไม้อะไม่รู้ดอกอะไรต้นอะไรอ่ะ อันนี้คือต้นคูณนะหมากเม่า หมากสีดานะต่อกันเลย ต่อเนื่องกันเลยแล้วกัน โอ้ยอีเลิศอ่ะ หัวซี่เคยน่าจะเป็นกล้วย น้ำว้านะ อันนี้รู้เลยก็คือใบกระเพราดำนะคะ ดูมีความรู้ไหม
เฮ้ย
อะไร
กระท่อม
<laughs> สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง ichgo ichie อีกแล้วนะคะวันนี้พาทุกคนมาไกลมากเลยมาพักผ่อนที่บ้านของญาติแล้วก็คือคุณอานั่นเองวันนี้จะทัวร์บ้านเลยเป็นบ้านสวนนะคะสร้างไว้เพื่อให้แบบว่าญาติๆทุกคนเนี่ย แบบมารวมกันญาติต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ ไม่ใช่อะไร หน้าบ้านนะคะสวนจริงๆนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเลย ธรรมชาติมากๆเลยนะคะอันนี้คือช่องวอล์กวอล์กนะคะปลาแหลมเข้ามาเห็นไหม มันธรรมชาติมากเลยนี่คือหน้าบ้าน คือตรงข้ามกับบ้านอะตรงข้ามกับประตูบ้านนะเดี๋ยวเราจะพามาชมบ้านสวนข้างหลังนี้เลยนะ คำว่าสวนก็ต้อง มีต้นไม้อยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะรู้จักต้นไม้ได้มากน้อยแค่ไหนนะที่ปลูกภายในบ้านหลังนี้นะขออนุญาตทุกคนไม่ใส่แมสเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราอยู่กันแบบว่าในสวนนะแล้วก็ทุกคนก็ผ่านการตรวจหมดแล้วนะโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหน้าบ้าน กันก่อนเลยแต่ว่า ยังไม่ขอเจ้าของบ้านเลยอะอาจจะได้เห็นเจ้าของบ้านด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนนะหน้าบ้าน เริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลย ต้นแรกอันนี้รู้เลยนี่ ต้น มะยม อันนี้คือต้นตะขบนะ รู้เลยใช่ไหม อันนี้คือต้นคูณนะ ภาษาพื้นบ้านก็คือต้นคูณหรือ ราชพฤกษ์นี่ ดูมีความรู้ไหมดูมีความรู้นะต้นต่อไป นี่ ใครรู้จักบ้าง ไม่รู้ ต้นดอกไม้อะไม่รู้ดอกอะไรอ๋อ น่าจะเป็นเหมือนดอกเหลืองๆอะทุกคนแต่ว่าไม่รู้จักชื่อข้างหลังเรานี้ก็จะเป็นศาลเจ้าที่นะประจำบ้านหลังนี้ ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองให้คนในบ้านอยู่ดีมีสุขนะคะแล้วก็มาไหว้แล้วด้วยนี่ บรรยากาศดีมากนะ ช่วงนี้เหมือนแบบ อะไรนะ พายุเข้าอ่ะอากาศที่บ้านที่อยู่บ้านสวนก็จะอากาศดีมากเลยทุกคน ลมเย็นตลอดเลยแล้วก็แดดก็ไม่ร้อนเหมือนร้อนปกติอ่ะมันก็จะมีลมเย็นๆผ่านมาบ้างนะนี่ลีลาวดีเหรอ แต่ว่ามันเป็นสีชมพูอะออกชมพูเนาะอันนี้คือหน้าบ้าน ก็จะมีตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่มไอ้ตุ่ม ตุ่มนี้คือ ตุ่มดอกบัวนะ3 ตุ่มหน้าบ้านโอ้4 ตุ่มเดี๋ยวเราไปวนตั้งแต่ตรงนู้นมาดีกว่าเนาะ อันนี้รู้เลยก็คือใบกระเพราดำนะคะ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร ใบมันจะแข็งๆนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าต้นอะไรอะ น่าจะเป็นกล้วย น้ำว้านะ ใช่ไหม บ้านสวนหลังนี้ก็จะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์มากนักนะคะยังมีอีกสวนหนึ่งที่ ยังสร้างแล้วก็ต่อเติมอยู่นี่ก็ อุปกรณ์ ต่างๆนะนี่เศษเหล็กอะไรเอามากองไว้ข้างบ้าน คิดว่าน่าจะมีการรื้อแล้วก็เก็บไว้สักที่หนึ่งนะ นี่น่าจะเป็นเครื่องมือ อะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีกองทรายกองหนึ่ง ที่นี่จะมีหมาเฝ้าสวนนะ2 ตัวมีไอ้เสือเล็กกับไอ้เจ้าเสือใหญ่นะเดี๋ยวเราจะ ไปเล่นกับมันนี่มีจักรยาน ตรงนู้นมีสปริงเกอร์เอาไว้รดน้ำมีต้นกล้วยรอบบ้านเลยนะสะเดา โอ้อาชัยนี่ชอบกินสะเดามากเลยมีสะเดาอยู่ตรงนู้นแล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยเยอะไปหมดเลย อันนี้ advance มากเลยอะไม่รู้อะต้นอะไรอะ ไม่รู้ ข้างในนั้นก็จะเป็นต้นตะไคร้ อันนี้ น่าจะเป็น หมากเม่าต้นมะพร้าวตัวเล็ก แล้วก็ เด็กๆแถวบ้านอ่ะชอบเอามาเล่นกันสาบเสือเอาไปทำสร้อยทำอะไรเงี้ยเรารู้ เพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านๆต้นมะเขือ นี่ เห็นไหมคะ กำลังมีดอกหนึ่งดอก แล้วก็มี ต้น มักซิดาฝรั่ง นี่กำลังมีดอกเลย มาเร็วมาชม
กูลองกับมึงดูก็ได้
มาเร็ว ทุกคนดู ให้ดูใกล้ๆอะไร
เฮ้ย กระท่อม
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่มันต้นขนุน
เอาเหรอ
ต่อกันเลย ต่อเนื่องกันเลยแล้วกัน นี่คือต้นมะม่วงนะ จริงๆอ่ะ ถ้าคนที่แบบว่า advance หน่อยนะเขาจะเอายอดมันอะไปกินกับลาบ นี่เอ้ย นี่มาดูมาดูคือต้นอะไรให้ทาย ไม่ใช่ มันว้ายมีชะพูด้วย นี่
โอ้
ว่าอีเลิศอ่ะ
เลิศ
นี่คือต้นอะไรทุกคนรู้ไหม ครูเดาว่าน่าจะเป็นต้นงิ้วนะ
มันเป็นใบแบบ
หรือไม่งั้นก็เป็นมันอะต้นมันสำปะหลังอะ
ใบมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเหมือนมือคน
นี่ แต่ว่านี่ต้นงิ้วมันก็จะ แต่ว่าต้นงิ้วมันไม่น่าจะใบใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าลักษณะแบบนี้แหละ ใครรู้บ้าง ถามมาตูมมาตูมรู้ไหม
ไม่รู้
ดอกหงอนไก่นะคะ
ฉัน
นี่ นี่ต้นอะไรให้ทาย นี่ เธอ
เหรอ
นี่ รู้เปล่า อันนี้คือต้นอะไรเอ่ยมาเร็วมาชม นี่ต้นอะไร นี่ รู้เปล่า เธอ
เหรอ
นี่ นี่ รู้เปล่า เธอ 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 รู้เปล่า โอ้ยไม่หนุกเลยอ่ะ ไม่ทายเลยอ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำ
ข้างในนั้นก็จะเป็นป่านะเดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่า ตะไคร้ ต่างๆ โอ้ เฮ้ย เห็นกล้วยหอม นี่ ทุกคนดูกล้วยหอม ว้าว กล้วยหอม กล้วยหอมนะ เข้าไปอีกดีกว่า อาจจะเจอ อะไรสักอย่าง อาจจะมี ต้นไม้แปลกในนี้ นี่ หาดูยากนะ ใครไม่เคยเห็น นี่คือต้นยอนะคะ เนี่ยบ้านลูกปูมีอยู่ต้นหนึ่งแล้วแต่ว่ามันต้นใหญ่แล้วแหละ ใบมันอะเราสามารถเอาใบอ่อนมันอะไปลองใบตอง เอาไว้ทำห่อหมกต่างๆที่ใส่ใบยอมันจะรู้สึกว่ากลมกล่อมขึ้นนะ มันจะมีขมๆนิดๆแล้วก็เป็นยาเป็นสมุนไพรด้วยนะ นี่เห็นไหม นี่คือลูกอ่อนมัน แล้วก็นี่คือ มะเขือพ่วงนะคะ ไม่แก้หน่อยเหรอ
มะเขือพวง
ใช่
หลุมเขาขุดหัวซิเคอร์
มะระกงมะระกอมะระกีอะไรต่างๆนะ
หัวซิเคอร์
หัวซี่เคย แล้วก็มี ต้นพริกต้นดอกแคแล้วก็มีต้นกล้วย มีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วย ไม่รู้ว่ากล้วยไข่มีไหมแต่ว่าไม่เห็นลูกมัน โอเค นี่คือสวนรอบบ้านนะ เราเดินชมสวนรอบบ้าน ตลอดวันก็จะมีนกบินผ่านตลอดเลย
นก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 
ไปแล้ว นกกระยาง ไป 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 ไปต่อ นี่คือ ห้องอีกห้องหนึ่งนะกำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จเลยสร้างต่อ สไตล์แบบสไตล์บ้านสวนนะรอบๆนิดนึง อันนี้อนาคตน่าจะมีการปูแบบปูกระเบื้องต่อนะ
ลูกเขากินไอ้มะกะบกกัน
กินอะไรกันเอ่ย
มะกะบก มะกะบก
ภาษากลางเรียกยังไงครับ
ภาษากลางเรียกว่า
ไม่รู้เหมือนกันนะภาษาบ้านเราว่ามะกะบก
อะไรนะ
มะกะบก เอาน้องมาตูม
สาธิตรีวิวการกินหน่อยดิ
เอามาตูมตัวอย่างเอาเขาปอกเปลือกออกก่อน
กินยังไงกินยังไง
นี่ก็ต้องไปคั่วก่อนนะ
ก่อนอื่นต้องเอามาคั่วก่อนแล้วก็
โอ้ยอร่อยมากกรอบกรอบลูกกรอบอร่อยอร่อย
รสชาติเป็นยังไงเล่ามาสิ
หวานมัน
มีหวานด้วยเหรอ
มีหวานด้วย
นิด
หวานหวานนิดๆหวานมันกรอบ เนี่ย ฟังเสียงเคี้ยว เอา
เป็นยังไง
อร่อยก็มันๆเนี่ย
เนี่ย ดูนางทำ
หอม
น่าดู เนี่ย
อืม
อะไร
อะไรวะทำไมมันไม่เป็นเหมือนคนอื่นวะ
ครับ
เปลือกมันจะเป็นหอมกลิ่นไม้ๆครับแม่
ใช่
กินหน่อย
นี่เนื้อในเป็นอย่างนี้
กินหน่อย
สีขาวๆ
หน่อย
เอาก็ใจดีๆดิ
คนยาปากเอาคนไม่ใส่ หนัก โอ้ตายละ ดูนางกินดูนาง
แซ่บ มีทุเรียนเนาะกระดุมทองเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะ
มี ในตู้ อาจจะกินมีการเลียปากด้วย
ไม่ได้กิน อันนี้ที่ไปซื้อมาแถวอ่อนนุชกิโลละ160 บาททุกคน
คือได้กินแล้ว
มันจะไม่มีประมาณแบบกรอบกรอบนอกนุ่มในอ่ะมันจะไม่ค่อยมีแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ก็กินแบบค่อนข้างนิ่มไปเลยดีกว่าคิดว่านะ
ใช่
กระดุมทองเป็นแบบไหนครับ
ก็ กระดุมไม่ใช่กระลุม
กระดุมทอง
กระลุมมันคือกระลังนั่นเองนะคะ
กระดุมทองเป็นยังไงอะครับอธิบายลักษณะให้ฟังหน่อยครับ
กระดุมทองมันเม็ดมันจะใหญ่ข้างในเม็ดมันจะใหญ่มากแล้วเนื้อมันจะนิดเดียวคล้ายๆกับ ชะนีแต่ว่าชะนีมันจะออกขมๆนิดนึง
กระดุมทองมันจะเป็นทุเรียนที่เล็ก
เล็ก
ไซส์เล็กแต่อร่อยมาก
หอมมันหวานแบบหวานอะ
หอม ไซส์เท่าหัวแม่มือ
ชิม เอามาชิม นี่
ก็แกะกล้วยกินแล้วอ่ะทำไง
มันจะเป็นแบบนี้
อะไร
คนหนึ่งกินกล้วยก็
อะไรเสียงหัวเราะแม่เข้าไปด้วย
เห็นได้ไหมแม่มันจะเหมือนไม่แก่เท่าไหร่ นี่ แต่ว่า หวานหอมมากนี่ซื้อมา2 วันแล้วแช่ไว้ในตู้เย็นนะทุกคนมันก็ยังอร่อยอยู่ถ้าหมอนทองก็อร่อยอีกแบบแต่ว่ากระดุมทองอร่อยหวานหอมไม่ขมเลย
อลิเช็ดผมร่วง อลิเช็ด
อร่อยด้วย
อร่อยมีการจุบๆด้วย
ถ้าอร่อยต้องแบบนี้
อะไรโอ้ตายแล้วรีดผ้า
หอมจริงๆอร่อยจริงๆเลยอ่ะ
ครับ
นี่พากันไปไหน
ชอบ
ครับ
กระลุม
กระดุมกระดุม
ลูก เนี่ยรีวิวชมพู่อยู่อ่ะ
โอ
น่ะเสีย
้ยไป
น่ะเสีย
หวานกรอบมาก
น่ะ
โอ้ย
ป้าหนูทำไมไม่เอาแก้วตัวนี้ลูกแก้วใหญ่เนี่ย
นั่นน่ะสิ
เอ้าทำไมหนูทำอย่างนี้
ทำไมดูเปลือกจัง
เอาไม่ใช่
ตอนแรกนี่
ความฉลาดน้อยไม่
ใบอะไรอ่ะ นี่มีคนถือใบไม้ไปหนึ่งคน
เอาไหมเอาเตียงมาไว้พอไหม
เดี๋ยว <laughs> เดินรอบพุง
เต็มไว้พ่อ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนเตียงด้วยกัน
เนี่ย
เอาไปถ่ายพุงพ่อเลยถ่ายพุงพ่อ
ลง
เตียงไหมพ่อ
ไม่ถือ
ลุงมาวางแก้วก่อนให้แม่ถือไว้ให้
พลังใบ เอาไปไหนอะเนี่ย
เอามาตรงนี้จ้ะ โอ้ ล็อกให้ดีนะลูกล็อกให้ดี
อ๋อ
มันก็รถเข็นน่ะ
เหมือนรถเข็น
ว่า
เตียง
มันแน่นอยู่เนาะใช่ไหมลูก จะไม่อีนั่นพูดเลย
ไม่ชี้
เอานะ
<laughs>
ดูเขาทำ
รีวิว
รีวิวเตียง
รีวิวเตียง
รีวิ วเตียง
ไม่
อะไร
ว่าจะนอนดิ้นแค่ไหน โอเคแน่นหนาดีไม่เป็นไร
โอเคแล้ว
พาผู้ชอบสะสมนะทุกคน มันเป็นโปสเตอร์หนังจริงๆอะแล้วก็
นี่ สมบัติเมธานี โอ้โห
นี่โกล
แล้วคิดดูนะสมัยเขาเด็กๆทองภาค9แล้วนะที่อยู่ช่อง7อ่ะอันนี้ทองภาคแรกอ่ะ
มดแดง ทางนี้ก็ไอ้มดแดง มดแดง ฝั่งนี้จะเป็นไอ้มดแดงทั้งหมดเลย ดูดิ
ฝั่งนี้เป็นมันมาสค์ไรเดอร์ยุคใหม่ขึ้นมานิดนึง
อะไร
ยุคเฮเซ
รุ่นแรกเลยเปล่าเนี่ย
รุ่นแรกๆเลย
โอ้โหมันเป็นโปสเตอร์เก่า
สุดยอดเลย
นี่พี่แอด เห็นไหม
ใช่ไหมเออ
พี่แอดที่อยู่ตรงกลางอ่ะ
ไหน
เนี่ย ตรงกลางที่ใส่แว่นดำเอ้ย ใส่แว่นดำทุกคนเลยวะ
เป็นเมียเราต้องอดทน
เสือเดินต่อย ใช้แล้ววันนี้นี่
วันนี้กี่ปีที่แล้ว
จังโก้ ยอดนักเลง เอ้ย จังโก้ที่มันเป็นเหมือนลาบเนื้อไหม
โบแมนนี่จริง
ยวนเสียวเทียนนี่ ไอ้หนุ่มพันมือ เจ้านักเลงปืน ซุ้มยาดอง แอมอีสานลงเหล้า
I am อีสาน
น้ำเมา ชานเมือง
น้ำเมาชานเมืองอาหมูพงเทพ
อาหมู
พงเทพกระโดนชำนาญ
เก็บ
ดูคนบางคนนอนเล่น TikTok
อะไร TikTok
สบายเลยป้า
สบายใจเลย แก๊งพยูนหันษา แก๊งพยูนน้อย นี่ สามพี่น้อง อัตหมาอัตน้องเฝ้าสวน
อันนอ
นี่คือเสือใหญ่นะ
อันนอ
เนี่ย มันหน้ามันดุนะ แต่ว่ามันใจดีมากๆเลยแหละ กำลังจะเดินไปดู ริมบึงนะ ไม่รู้ว่าบึงหรือบ่อ วันนั้นน้องเขาบอกว่ามันจะมีบึงน้อยๆเล็กๆ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> อันนี้หรือเปล่า
จะเรียกว่าคลอง
อันนี้ผมคือไม่ได้สระประมาณ3 วันแล้ว
โอ้ยตายละ
ใครตัดผมสั้นก็ไม่เคยยาวอีกเลยอ่ะ
โอ้ยสวยแล้ว
สวยแล้วเหรอ สวยแล้วไงเพราะว่า11 โมงแล้วค่ะ
โอ้ยอันนั้นเขาเรียกสาย
ตอนที่เรามาน่ะ ตอนที่เรามาเราเจอตัวเงินตัวทองด้วยนะ ตั้ง2 ตัว วิ่งข้ามถนนน่ะ ถ้าสมมติว่าเราปั่นจักรยานมาอย่างงี้ มันจะไล่เราไหม
ไล่
คือมันข้ามถนนเลย แล้วมันก็ มองซ้ายมองขวาด้วยอ่ะทุกคน อันนี้ยาขานะเนี่ย ไม่จริง โอ้ยแม่
อุ้ย มันแยง
ยาคาบาทโอ้ย มีกระท่อมด้วย น่ากลัวว่ะ
ทุกจุดเลยเว้ย
เนี่ย มันมีคลองแบบเป็นถ้าภาษาแถวบ้านเขาเรียกว่าบวก บวก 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 เป็นแอ่งน้ำน่ะ แล้วก็มีควายนอนเล่นแช่
เออ
เขาเรียกว่าบวกนะ
อ๋อ
นี่มาดูตรงนี้กัน เฮ้ยมันมีเป็นกระท่อมเป็นตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้น ขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ของเราอ่ะไม่กล้าขึ้นหรอก พามาดูเห็นไหม กระท่อม กระท่อมที่เป็นกระท่อมน่ะ เราอ่ะคิดเยอะหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นกระท่อมที่เป็นใบไม่ใช่
ไม่กระท่อมที่เป็นกระท่อม
อ๋อ
วันนี้เดี๋ยวขอจบการรีวิวบ้านสวนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไป เพิ่งย้ายมาทำงานในเมืองกรุงแหละ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ทุกคนต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ <coughs> เราตรวจมาแล้วแหละเราปลอดภัยนะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะทุกคน แต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะ บ๊ายบาย ย
อันที่จริงแล้วอ่ะการพักผ่อนก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องกินอะไรหรูๆอยู่ที่หรูๆหรือว่าใช้เงินจ่ายกับอะไรที่แพงๆเสมอไปนะ
บ๊ายบาย
การที่ได้พักผ่อนอ่ะบางครั้งอ่ะก็แค่อยู่ในที่ที่สบายใจ ที่ที่ตรงนั้นอาจจะเป็นที่ที่แสนธรรมดามากๆนะหรือว่ากับคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วอ่ะเพราะท้ายที่สุดนั่นแหละคนที่ให้ความรักความอบอุ่นและความสบายใจอ่ะนั่นก็คงจะเพียงพอแล้วอ่ะกับการพักผ่อนที่สุดแสนจะธรรมดาแต่มันก็สุดแสนจะมีความสุขเลยเว้ยแล้วคุณล่ะความสุขของการพักผ่อนอ่ะคืออะไร สุดท้ายนะเราอ่ะอยากให้ทุกคนลองนึกดูนะว่าเราเคยมองข้ามที่ที่ตรงนั้นคนคนนั้นไปมานานมากน้อยแค่ไหนแล้ว แล้วพอวันหนึ่งเรามองย้อนกลับไปและให้คุณค่าให้เวลากับตรงนั้นเราอาจจะพบรอยยิ้มที่เราเคยมีมาอย่าลืมล่ะลองกลับไปคิดดูนะ